แอน ทองประสม เคลียร์ชัดใส่ซองงานแต่ง หมากคิม เท่าไหร่ไม่ใช่1 ล้าน แอน ทองประสม แก้ข่าวใส่ซองงานแต่ง หมากปริญ กับ คิมเบอร์ลี่ ไม่ถึง1 ล้านบาท เผยถูกเจ้าสาวแกล้งจนคนเข้าใจผิด แต่ก็ให้เท่าที่แรงของตนจะ support ไหว ทำเอาแฟนๆตาโตเป็นไข่ห่านทันทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าผู้จัดสาวมากความสามารถอย่าง แอน ทองประสมได้ไปร่วมงานแต่งของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวข้าวใหม่ปลามัน หมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสก่อนรับบทเจ้าแม่บุญทุ่มด้วยการใส่ซองงานแต่งให้ทั้งคู่แบบจุกๆถึง7 หลักเปหนัก แอน ทองประสม ประกาศทุ่ม1 ล้านใส่ซองงานแต่ง หมากคิม งานนี้เห็นทีกลัวว่าคนจะเข้าใจผิดแอน ทองประสม จึงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นใส่ซองงานแต่งหมากและคิมเบอร์ลี่ถึง1 ล้านบาทว่า คิมเบอร์ลี่แกล้งพี่คือตอนนั้นออกกำลังกายเสร็จแล้วนางก็บ่นว่าช่วงนี้ต้องลดความอ้วน ใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีแอนก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งแกล้งให้กำลังใจนาง จากนั้นคิมเบอร์ลี่ก็ให้ตนพูดใหม่ก่อนจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วเอาไปแฉบนไอจีซึ่งงานนี้แอน ทองประสมถึงกับลั่นออกมากลางวงสัมภาษณ์ว่าใครจะให้นางคิดว่าพี่คงจะ super rich มาก ทำเอาผู้สื่อข่าวที่อยู่บริเวณนั้นหัวเราะครืนกันเลยทีเดียว นอกจากนี้แอน ทองประสมยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงาน เราต้องให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาเป็นคนให้เราเป็นเด็กน้อยก็ให้ประมาณ 8,000 หมื่นหนึ่งก็พอแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นสาวแอนก็รีบแก้ตัวดักไว้ก่อนเลยว่า ล้อเล่นนะ เดี๋ยวก็เอาไปลงกันอีกว่าตนให้แค่ 8,000 ซึ่งท้ายที่สุดแล้วตนก็ได้ใส่ซองให้เท่าที่แรงจะ support ไหว